สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ของคนมีคู่นะและคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ และคนโสดนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเกณฑ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในตรงนี้เริ่มต้นจากคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภ คนที่มีคู่นะคะไพ่ใบแรกค่ะ The Devil 7เหรียญค่ะ The Fool The Emperor 6ดาบ 9ถ้วยค่ะ Queen of Wands Eight of Pentacles ค่ะ 3ดาบ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็บอกเลยค่ะพลังงานของ The Devil ขึ้นมานะ ในตรงนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงนะ ในตรงนี้ค่ะ ความมีเสน่ห์ของคุณเป็นแรงดึงดูดใจคู่ของคุณนะคะ ในตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นค่ะ อาจจะมีเรื่องราวให้ทะเลาะระหองระแหงกันอยู่นะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ7เหรียญขึ้นมา เหมือนคุณพยายามที่จะ ทำใจยอมรับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แล้วพยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับเขา ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติหรือทางด้านนิสัยในข้อดีข้อเสีย คุณพยายามที่จะปรับตัวรับเขาให้ได้ในทุกๆด้านนะคะ ในตรงนี้ค่ะก็บอกเลยว่า ด้วยพลังงานของตัวเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะคะ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ลักษณะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงค่ะ เขาเลยคิดเลยตัดสินใจอะไรแบบเด็ดขาดนะ และค่อนข้างที่จะ เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักค่ะ ในตรงนี้ที่จะทำให้มีปัญหามีประเด็นกับคุณได้ค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าถามว่า จะถึงขั้นที่จะแตกหักไหมก็ไม่ถึงขั้นที่จะแตกหักนะ พลังงานในเดือนนี้ค่ะ อาจจะมีคนอื่นๆ แอบปิ๊งแอบปลื้มคนของคุณอยู่นะคะ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ตรงนี้ต้องคอยสอดส่องเนาะ อีกในเนื้อค่ะ บางครั้งบางทีนะ ความมีเสน่ห์ความแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดูดีของเขาอะค่ะ บางครั้งบางทีเขาอยู่เฉยๆก็อาจจะมีคนเข้ามาแอบปิ๊งแอบปลื้มเขาเองนะคะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ6ดาบขึ้นมาค่ะ อย่างที่มิกาบอกนะว่าในหลายๆคนนะคะ ในหลายๆคู่อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันโกรธกันงอนกันค่ะ มีการเหมือนกับไม่พูดกันในเดือนนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ แต่ในตรงนี้ค่ะ ยังไงแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็มีการกลับมาเคลียร์ใจกันได้ค่ะ พลังงานของ9ถ้วย ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณเป็นรักสายเปย์นะในตรงนี้ค่ะ คุณทุ่มเทให้กับคนรักนะ แต่มันเป็นพื้นฐานของคุณด้วยค่ะ มันเป็นนิสัยของคุณด้วยที่ว่าถ้าคุณรักใครแล้วอ่ะคุณทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจนะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยค่ะ ว่ายังไงแล้วเขายังเป็นคนที่ถูกใจคุณนะ Queen of Wands ค่ะ คุณมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็พร้อมที่จะจับมือกันให้มั่น แล้วก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ก็บอกเลยนะว่า The World ขึ้นมา Eight of Pentacles ขึ้นมา มีปัญหามีประเด็นโกรธกันนะคะ ยังไงแล้วก็จะกลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ได้นะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ The World นะ แล้วก็ Eight of Pentacles ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหามีประเด็นอะไรกัน ยังสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ ยังสามารถกลับมาสานความสัมพันธ์กันได้นะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าพูดคุยกันได้ เคลียร์ใจกันได้ค่ะ พลังงานของสามดาบขึ้นมาค่ะ อย่างที่มิกาบอกนะว่าบางครั้งบางทีอะค่ะ อาจจะมีคนแอบชอบแอบปิ๊ง แอบปลื้มคนของคุณอยู่ก็ได้นะ ในตรงเนี้ย ยังไงก็ ดูสถานการณ์นะคะ ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรเนาะ เพราะว่าในตรงเนี้ยบางครั้งบางทีอะค่ะ พลังงานของไพ่อาจหมายถึงว่าเรื่องของคุณกับเขาที่อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันขัดแย้งกันเกิดขึ้น ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ในตรงนี้ด้วยพลังงานแล้วเนาะ ที่อาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วอาจจะทำให้คุณทั้งคู่อะค่ะ มีปัญหากันเกิดขึ้นได้นะ ค่ะ เดี๋ยวมิกาจะขอเปิดไพ่ให้นะว่า พลังงานของสามดาบจะทำให้คู่ของคุณ มีประเด็นแล้วก็ เคลียร์ใจกันได้ไหมคะ ในตรงนี้ ขอพลังงานหน่อยค่ะ Queen of Cup Eight of Cup 8เหรียญค่ะ The Star ค่ะ ยังเคลียร์ใจกันได้นะคะ ยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้ มองว่าในตรงนี้เป็นการแอบปิ๊งแอบปลื้มค่ะ อาจจะเป็นการตบมือข้างเดียวนะในตรงนี้ เพราะว่ายังไงแล้วอะค่ะ เข้ามาทำให้คู่ของคุณได้มีปัญหามีประเด็นกัน เหมือนกับว่าการที่จะโกรธกัน การที่จะทะเลาะกันในครั้งนี้มันจะสร้าง ทำให้กระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นยังไงแล้วคุณทั้งคู่อะค่ะ ไม่ได้ตัดขาดจากกันได้ง่ายๆ The Hierophant ขึ้นมาค่ะเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับทำบุญทำกรรมร่วมกันมาค่ะ ไม่สามารถที่จะ move on ออกจากกันได้ง่ายๆนะคะ พลังงานของ5ไม้ค่ะ อย่างที่มิกาบอกนะว่า เรื่องนี้ค่ะจะทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันเกิดขึ้น แต่ก็บอกเลยว่าคุณทั้งคู่ ถ้าคุณทั้งคู่เชื่อใจกันมากพอจับมือกันให้มากพอในตรงนี้จะสามารถก้าวผ่านปัญหาไปได้ค่ะ เพราะยังไงแล้วพลังงานยังเป็นของคุณกับเขาอยู่ พลังงานยังไงแล้วคุณทั้งคู่ยังสามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ค่ะสี่ไม้ค่ะ พลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ ค่ะ บอกเลยค่ะว่า ไม่ได้ move on จากกันง่ายๆค่ะ คนคนนั้นเข้ามาก็ไม่ได้ทำให้คุณทั้งคู่ move on จากกันนะ เหมือนกับว่ายิ่งทำให้รักกันมากขึ้นค่ะในตรงนี้ ทั้ง King of Pentacles และพลังงานของ 6 ถ้วยนะคะ พลังงานของ 6 ถ้วยนะคะ ยังไงแล้วยังมีรัก ยังมีใจให้แก่กัน แล้วก็ยังอยากที่จะ take care ดูแลกันอยู่ค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยค่ะว่าการ เกิดปัญหากันในครั้งนี้จะทำให้คุณทั้งคู่หันหน้ากลับมาพูดคุยกัน แล้วก็ รักกันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ในตรงนี้พลังงานบวกนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ ในสถานะคนคุยนะ ชาวราศีพฤษภที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ในเดือนนี้พลังงานความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ The Empress ค่ะ 10 ดาบ The Hermit The High Priestess ระวังนะคะ จะมีปัญหาเหมือนกับว่าหวาดระแวงกัน มีปัญหาหึงหวงกันเกิดขึ้นค่ะในตรงนี้ Death Queen of Swords อาจจะถึงขั้นที่คุณนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ อาจจะมาคิดทบทวนค่ะ ว่ายังอยากที่จะคุยกับเขาต่อไหม ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อไหมนะคะ พลังงานของ5ถ้วยค่ะ ในความรู้สึกลึกๆ กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจค่ะ กลัวเขาทำให้คุณเสียใจ กลัวเขามีคนอื่น กลัวเขาไม่ชัดเจนกับคุณ ในตรงนี้คุณเลยอยากจบความสัมพันธ์ คุณเลยอยากตัดขาดจากเขาไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นนะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตัดได้ไหมคะในตรงนี้ สี่เหรียญค่ะ มันเป็นความหวงแหน มันเป็นความรักที่เหมือนกับรักโดยไม่รู้ตัวค่ะ ในตรงนี้คุยกันไปเรื่อยๆ แล้วทำให้เกิดความรู้สึกผูกพันกับเขามากขึ้นค่ะ พลังงานของ8ดาบค่ะ พลังงานของ The World ไม่สามารถที่จะ move on จากกันได้ ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์ได้ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเผลอใจรักเขาไปแล้ว เผลอใจชอบเขาไปแล้วค่ะ ไม่สามารถจะถอนตัวจากเขาได้ง่ายๆนะ ในตรงนี้ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วต้องเคลียร์ใจกัน เหมือนต้องพูดคุยปรับความเข้าใจกันค่ะ เพราะพลังงานของ The Lover ขึ้นมานะ ในตรงนี้ค่ะ ยังไงแล้วยังรักยังอยากที่จะผูกพันกันอยู่ ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือกันได้ง่ายๆในตรงนี้ค่ะ ค่ะ ด้วยสถานการณ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนคุยนะ ก็บอกเลยว่าในเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามา อาจจะมีปัญหาเรื่องการหึงหวง เรื่องความหวาดระแวงที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนถึงขั้นที่อาจจะอยากที่จะ move on จากกันไป อยากที่จะตัดจบความสัมพันธ์ แต่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า ใจรักใจผูกพันกับเขาไปแล้ว ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ The Empress นะ ยังไงแล้วชาวราศีพฤษภค่ะ มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสมหวังนะคะ เหมือนกับว่าต้องฟันฝ่าอุปสรรคกันไปก่อนค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะ มีความสมหวัง มีเกณฑ์ความสมหวังรออยู่ข้างหน้านะคะ ค่ะยังไงแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ปัญหาอุปสรรคมีเข้ามาค่ะ แต่ยังไงแล้วยังคุยกันได้ยังเคลียร์ใจกันได้ยังแก้ไขได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดู ชาวราศีพฤษภที่อยู่ในสถานะคนโสดนะคะ เรามาดูนะคะว่าจะมีคนเข้ามาดิวคนเข้ามาปิ๊งไหมคะในเดือนนี้นะ Nine of Swords ค่ะ Nine of Wands The Magician 10 ถ้วยค่ะ Eight of Wands เข้ามาค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยค่ะ ด้วยชาวราศีพฤษภนะ คุณก็มี energy สูงค่ะในตรงนี้ เหมือนกับว่าคุณก็หาคนที่ถูกใจคุณอยู่เหมือนกันค่ะ ในตรงนี้ถ้าเขาเข้ามานะคะ The Magician เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ในตรงนี้ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคน friendly เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามค่ะ เป็นคนที่ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักนะ ในตรงนี้เมื่อคุณได้พบได้เจอเขาคุณจะรู้สึกถูกอกถูกใจตั้งแต่แรกเจอค่ะ พลังงานของ10ถ้วยนะ เป็นคนตรงสเปคตรงไทป์คุณค่ะ 9ดาบค่ะ แต่ก็ยังเหมือนกับว่าด้วยสภาวะรอบๆตัวคุณค่ะ อาจจะมีแรงกดดันจากครอบครัวหรือว่าเรื่องงานค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกนอยได้นะ รู้สึกเป็นกังวลได้นะคะในเดือนนี้ พลังงานของ8ไม้ค่ะ อาจจะได้ติดต่อจากทางโซเชียล ได้เจอกันทางโซเชียลก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นคนไกล เป็นคนชาวต่างชาติก็ได้นะในตรงนี้ เป็นคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณ อาจจะไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกันก็ได้ค่ะ ในตรงนี้มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไปได้สูงค่ะว่าจะได้คอนแทคมาจาก ทางโซเชียลนะ เป็นรักทางไกลค่ะ เป็นรักออนไลน์นะ Page of Wands ค่ะ จะมีการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ จะมีการเริ่มต้นคุยกันค่ะ แล้วเหมือนกับว่า สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอาจจะรู้สึกชอบเขา รู้สึกว่ายังไงแล้วยังอยากคุยกับเขาต่อค่ะ พลังงานของ9ไม้ค่ะ ก็มีเรื่องของทัศนคตินะคะ ที่ต้องปรับต้องจูนกันนะ ระหว่างคุณกับเขา King of Swords เขามีพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะเนียบนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่แต่งตัวดีค่ะ ลักษณะดี แต่งตัวดี เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะ แล้วก็ เหมือนกับว่าถ้าเขาได้ตัดสินใจอะไรไปแล้ว เขาจะเป็นคนที่เด็ดขาดเลยทีเดียว แล้วเป็นคนที่ ถ้าได้รักใครแล้วค่ะ จะชัดเจนกับความสัมพันธ์นะ จะมั่นคงกับความสัมพันธ์ด้วยคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นคน perfect คนหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้นะคะ เป็นไปได้สูงว่าคุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะ เป็นคนตรงสเปคตรงไทป์คุณ เป็นคนที่คุณเจอแล้วคุณอยากหยุดเวลาไว้ที่เขาเลยค่ะ อาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาบ้างนะ แต่ยังไงแล้วอ่ะ เขาจะเป็นแรงใจให้คุณนะ คนคนนี้ค่ะ เป็นไปได้สูงที่มิกาบอกนะว่าจะเป็นรักออนไลน์เป็นชาวต่างชาติ เป็นรักทางไกลค่ะ ในตรงนี้ก็อาจจะมีเรื่องในการพูดคุยกันค่ะอาจจะต้องปรับเรื่องทัศนคติกันปรับเรื่องนิสัยกันนะคะอาจจะต้องคุยกันไปก่อนเพื่อเป็นการเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปก่อนค่ะในตรงเนี้ย ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ มีใจให้เขา สุดท้ายแล้วก็ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อค่ะถ้าได้คบถ้าได้ดิวถ้าได้คุยกับเขาคนนี้นะ ค่ะยังไงแล้วนะคะมิกะก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะทั้ง3สถานะนะทั้งคนมีคู่นะคะคนที่อยู่ในสถานะคนคุยและคนโสดนะคะได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ